สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกเรื่องราวของรถถัง T แปดสิบสี่ OPLOT-T ซึ่งเป็นหนึ่งในยุทโธปกรณ์หลักของกองทัพบกไทยในปี สองพันยี่สิบหก นี้รถถังรุ่นนี้ไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งทางการทหารของประเทศไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นตัวอย่างของความร่วมมือระหว่างประเทศไทย และยูเครนในด้านเทคโนโลยีการป้องกันประเทศถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกับ T แปดสิบสี่ OPLOT-T กันก่อนครับรถถังรุ่นนี้เป็นผลงานการออกแบบ และผลิตจากสำนักออกแบบเครื่องจักรกลคาคิวมอร์ซอของยูเครน ซึ่งพัฒนาต่อมาจากรถถัง T แปดสิบ ยู ดี ในยุคโซเวียตรถถัง T แปดสิบสี่ OPLOT-T เป็นรุ่นที่ถูกปรับแต่งมา โดยเฉพาะเพื่อตอบสนองความต้องการของกองทัพบกไทย โดยประเทศไทยสั่งซื้อรถถังจำนวน สี่สิบเก้า คันในปี สองพันสิบเอ็ด ด้วยมูลค่าราว เจ็ดจุดสอง พันล้านบาท และการส่งมอบทั้งหมดเสร็จสิ้นในปี สองพันสิบแปด หลังจากที่ต้องเผชิญกับความล่าช้าจากสถานการณ์ความขัดแย้งในยูเครน สิ่งที่ทำให้ T แปดสิบสี่ OPLOT-T โดดเด่น คือการออกแบบที่ทันสมัย และความสามารถในการรบที่หลากหลายรถ ถังคันนี้มีน้ำหนักประมาณ ห้าสิบเอ็ด ตัน มีความยาวรวมปืน เก้าจุดเจ็ด เมตร ความกว้าง สามจุดสี่ เมตร และสูง สองจุดแปด เมตร โครงสร้างของมันถูกออกแบบให้มีจุดศูนย์ถ่วงต่ำ เพื่อเพิ่มความมั่นคงในการเคลื่อนที่ทั้งในสภาพภูมิประเทศที่ราบเรียบและขรุขระรถ ถังนี้ถูกใช้งานโดยลูกเรือสามคนได้แก่ผู้บังคับรถถังพลปืน และพลขับ ซึ่งทำงานร่วมกันอย่างลงตัวเพื่อให้รถถังสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพ มาดูที่ระบบอาวุธกันบ้างครับ T แปดสิบสี่ OPLOT-T ติดตั้งปืนใหญ่ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร รุ่น เค บี เอ สาม ซึ่งเป็นปืนสมูทบอร์ที่สามารถยิงกระสุนได้หลากหลายประเภท เช่นกระสุนเจาะเกราะ รัฟส์ กระสุนระเบิดแรงสูง ฮี เอฟ อาร์ เอ จี และกระสุนต่อต้านรถถัง ฮี สิ่งที่น่าสนใจคือระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติ ที่ช่วยลดจำนวนลูกเรือ และเพิ่มความเร็วในการยิง โดยสามารถยิงได้ถึง แปด นัดต่อนาที นอกจากนี้ยังมีปืนกลร่วมแกน เค ที เจ็ด หกสิบสอง และปืนกลต่อสู้อากาศยาน เค ที สิบสอง เจ็ด ซึ่งทำให้รถถังคันนี้สามารถรับมือได้ทั้งเป้าหมายบนพื้นดินและในอากาศ ระบบป้องกันของ T แปดสิบสี่ OPLOT-T ก็เป็นอีกจุดเด่น ที่ไม่ควรมองข้ามรถถังนี้ติดตั้งกรอบปฏิกิริยาระเบิดแบบยูคลิด ซึ่งสามารถป้องกันการโจมตีจากกระสุนเจาะเกราะและจรวดต่อต้านรถถังได้อย่างดีเยี่ยมนอกจากนี้ยังมีระบบวาเทอร์ ซึ่งเป็นระบบป้องกันเชิง active ที่สามารถรบกวนการนำวิถีของขีปนาวุธด้วยเลเซอร์ และควันมัลติสเปกตรัมระบบนี้สามารถตรวจจับและตอบสนองต่อภัยคุกคามได้ในเวลาเพียง ศูนย์จุดหนึ่งห้า วินาที ซึ่งเร็วมาก และด้วยกรอบพื้นฐานที่ทำจากเหล็กกล้าและวัสดุคอมโพสิตทำให้รถถังนี้มีความทนทานสูงในสนามรบ ในส่วนของเครื่องยนต์ T แปดสิบสี่ OPLOT ใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาด หนึ่งพันสองร้อย หรือ หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้าขึ้นอยู่กับรุ่น ซึ่งทำให้รถถังสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยความเร็วสูงสุดถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนน และประมาณ สี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงในสภาพภูมิประเทศขรุขระระยะปฏิบัติการของมันอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตร ซึ่งเพียงพอสำหรับภารกิจในระยะไกล นอกจากนี้รถถังยังติดตั้งระบบนำทางจากไลเทฟของเยอรมนี และระบบเล็งเป้าด้วยความร้อนจากเตสของฝรั่งเศส ซึ่งช่วยเพิ่มความแม่นยำในการยิงและการควบคุมในสภาพแสงน้อย หรือตอนกลางคืน ในปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา T แปดสิบสี่ OPLOT ได้รับการพิสูจน์ ในสนามรบจริงเป็นครั้งแรกในความขัดแย้งบริเวณชายแดนไทย กัมพูชาใกล้วัดแก้วศรีรัตนวารามในพื้นที่เขาพระวิหารรถถังเหล่านี้ถูกใช้งานเพื่อสนับสนุนหน่วยทหารราบในการยึดพื้นที่ยุทธศาสตร์ และได้รับการยกย่องว่าเป็นอัศวินแห่งสนามรบจากนักวิจารณ์ ตอนนี้ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ T แปดสิบสี่ OPLOT ยังคงเป็นกระดูกสันหลังของกองพลทหารม้าไทย โดยถูกประจำการในกองพันทหารม้าที่ สอง สี่ แปด และ เก้า ซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดปราจีนบุรี กรุงเทพมหานคร นครราชสีมา และพิษณุโลก รถถังเหล่านี้ถูกนำไปใช้ในภารกิจที่หลากหลาย ตั้งแต่การฝึกซ้อม ไปจนถึงการปฏิบัติการในพื้นที่ที่มีความตึงเครียดทางทหาร และด้วยการออกแบบที่สามารถปรับแต่งได้ทำให้รถถังนี้สามารถทำงานร่วมกับยุทโธปกรณ์อื่นๆ เช่นรถหุ้มเกราะ บี ที อาร์ สาม อี หนึ่ง ซึ่งก็ผลิตจากยูเครนเช่นกัน แต่แน่นอนว่าไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบใช่ไหมครับ T แปดสิบสี่ OPLOT เอง ก็เคยเผชิญกับคำวิจารณ์ โดยเฉพาะในช่วงแรกของการส่งมอบที่ล่าช้าเนื่องจากปัญหาการเมืองในยูเครน และบางครั้งก็มีการตั้งคำถามถึงความคุ้มค่าเมื่อเทียบกับรถถังรุ่นอื่นๆ เช่น วี ที ซี จากจีน ซึ่งกองทัพบกไทยก็จัดหามาในภายหลังอย่างไรก็ตาม ด้วยการพิสูจน์ตัวเองในสนามรบ และความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย T แปดสิบสี่ OPLOT ยังคงเป็นที่ไว้วางใจของกองทัพไทย สำหรับอนาคตของ T แปดสิบสี่ OPLOT ในปี สองพันยี่สิบหก และต่อไปข้างหน้ามีการคาดการณ์ว่ากองทัพบกไทย อาจพิจารณาการอัปเกรดระบบบางส่วน เช่นการเพิ่มระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลที่ทันสมัยยิ่งขึ้น หรือการติดตั้งระบบป้องกันเชิง active รุ่นใหม่ เพื่อให้รถถังนี้สามารถรับมือกับภัยคุกคามสมัยใหม่ได้ดีขึ้น นอกจากนี้การที่ยูเครนกำลังพัฒนาระบบเดลเทอร์ซึ่งเป็นระบบบริหารจัดการสนามรบที่สามารถทำงานร่วมกับโดรน และการสั่งการแบบดิจิทัล อาจเป็นโอกาส ให้ประเทศไทย นำเทคโนโลยีนี้มาประยุกต์ใช้กับ T แปดสิบสี่ OPLOT เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในอนาคต สำหรับแฟนๆที่สนใจด้านเทคโนโลยีการทหารคุณคิดว่า T แปดสิบสี่ OPLOT จะยังคงเป็นรถถังหลักของกองทัพบกไทยไปอีกนานแค่ไหน หรือคุณคิดว่าควรมีการจัดหารถถังรุ่นใหม่ เข้ามาทดแทน อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ และถ้าคุณอยากให้เรานำเสนอเรื่องราวของยุทโธปกรณ์ตัวอื่นๆ ก็บอกมาได้เลย ก่อนจากกันอยากจะบอกว่า T แปดสิบสี่ OPLOTT ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถถังแต่เป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่นของประเทศไทย ในการพัฒนาขีดความสามารถทางการทหาร และเป็นตัวอย่างของความร่วมมือระหว่างชาติ ที่ช่วยเสริมสร้างความมั่นคงในภูมิภาครถถังคันนี้ ไม่เพียงแต่ปกป้องพรมแดนของเรา แต่ยังเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่ประเทศไทยเลือกใช้ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้นะครับ แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ